สวัสดีท่านสมาชิก BG Sport ครับ ขอนำคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสด การแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League Elite ในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกครับ วันนี้มาชมนัดประเดิมสนามกันเลยครับ ที่อิรักครับ เป็นการเจอกันระหว่าง AL Shorta ครับ ทีมดับเบิลแชมป์ของอิรัก วันนี้เล่นใน อิรักนะครับ เจอกับทีมดังของซาอุดิอาระเบียครับอัลนาเซอร์ครับ ในส่วนของทีมผู้บรรยายครับมีคุณชูศักดิ์วงศ์ทองดีและผมทรงศักดิ์ วันนวิจิตรนะครับรับหน้าที่บรรยายในค่ำคืนนี้ครับรายชื่อครับของ AL Shorta ครับ
ก็เดี๋ยวไปดู line up ครับของเจ้าถิ่นครับวันนี้มาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับ ส่วนทางฝั่งอัลนัสเซอร์ครับ ทีมเยือนวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ
เบนโต้ครับผู้รักษาประตู ของ อัลนาเซอร์ ชาบาซิเลียนเกมเริ่มครับ AL Shorta ในชุดเสื้อสีเขียวนะครับ จะบุกจากขวาไปซ้ายครับ
ผู้เล่นของ AL Shorta
ต้นแขนของฟาสยุสเซฟครับ จะได้เห็นบอลซะแล้วแต่มาที่เอาการนำมีโอกาสได้ซักตรงนี้ก็หนึ่งต่อศูนย์จนได้ครับโอ้โหอัลนาเซอร์ กัปตันทีมครับสุลต่านเอาการนำยิงให้อัลนาเซอร์ขึ้นนำแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับลูกนี้ การหาพื้นที่ของเขาครับ โอ้โห ทำให้เพื่อนนั้นจ่ายง่ายและหลุดเข้าไปยิง เสียบเสาเข้าไปเลยครับ ประตูขึ้นนำของอัลนัสเซอร์
ดูจังหวะที่หลุดมาภาพช้าอีกครั้งหนึ่งคือให้เร็วครับแล้วหลุดเลยครับโอ้โหหลุดมา และยิงโหเช็ดเสาเหลี่ยมในเข้าไปครับ
ปิดเสาแรกได้ดีแล้วนะครับ อาเมดบราซิล แต่โอ้โห ต้องชมการวางเท้าเลยครับของอัลกันดัม แกกดเลียดเลยครับ คือก่อนหน้านี้นี่ก็ดูจะแผ่วไปครับอัลนัสเซอร์ครับ
แหลทะลุมาโบโซวิช ย้อนกลับมาครับ ซีมากอง มีตัววิ่งทะลุเข้าไปครับทาริสกาพยายามที่จะยิงเร็วยิงอีกครั้งหนึ่งแล้วโอ้โหจังหวะแรกไม่โดน มาจังหวะสองยิงหลุดออกไปครับ ตบกลับมาตรงกลางสวยครับซาเคีย ตีวงย้อนกลับมาก่อนเล่นกับ ฮุซินอาลีและจ่ายทะลุมาทางขวาเอาไปกิ๊กกากันจุดนี้แล้วซักตรงนี้แล้วก็โอ้ยหาเลยครับหนึ่งต่อหนึ่งครับลูกยิงของโมฮัมเหม็ดดาวูด
โอ้โห
โอ้โหเหลือเชื่อครับแบบนี้ครับ
แม่ตัดกลับมาก็ได้ประตูตีเสมอเลยครับ AL Shorta จากโมฮัมหมัดดาวูดครับ แม่แกโผล่มาจากไหนครับเนี่ย เสียประตูตีเสมอไปแล้วนะครับ โอ้โห
อืม เดี๋ยวว่า มามาจากไหนฮะจังหวะนี้โอ้เป็นความผิดพลาดกันระหว่าง
โอ้เนี่ยแหละครับไปกักกันเอง
นัดดีกับซีมากอง โอ้โหงอนอะไรกันมาหรือเปล่าครับคุสเตอร์กับแบ็กซ้ายของอัลนาเซอร์นั่นไปกิ๊กกักกันแล้วโอ้โหดาวุฒก็ จะเหลืออะไรล่ะครับมาแบบนี้แต่งให้เลยครับแล้วมาจากไหนยิงสวนตัวของเบนโตเข้าไปหนึ่งต่อหนึ่งครับอัลชอต้าตีเสมอได้แล้ว
มีโอกาสได้สับไกลจังหวะนี้ผ่าน มือผู้รักษาประตูอย่างเบนโต้เข้าไปนะครับ
ออกขวามาซาโดมาเน่ไปแล้วครับ สุลต่านเอาการน้ำตบกลับมาซาโดมาเน่มีโอกาสจอจอขอเท้าซ้ายสักตรงนี้โอ้โหพยายามที่จะยิงเร็วทาเลสกาขอบอลอยู่ในกรอบเขตโทษมาเน่บอกจังหวะนี้ขอยิงก่อนแล้วครับ อับดุลรามานการีฟไม่พ้นครับ ปุริซิเนอาเมดอัลอาลีจากคูเวตเป่าจบเกมครับ ฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทรอบแบ่งกลุ่มเกมแรกครับ ระหว่างอัลชอต้าจากอิรักกับอัลนาเซอร์จากซาอุดิอาระเบียเสมอกันอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับ ออกขวามา บิเชเม่กระแทกมาเอาให้สะดวกมาเน่ซะอย่างนั้นแล้วป้ายแรงมาทาเลสกาจอจอเท้าซ้ายซัดตรงนี้นะโอ้ย โชว์ super save ครับอาเมดบาซิล
โอ้โห ได้ยิงแบบจ่อๆเลยครับทาริสกา
ดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหมือเดียวครับ
และบอลนั้นแรงด้วยนะครับแม่
ให้ ซาบะวางยาวขึ้นหน้าไปยังติดซีมาก็เดาเอาแต่บอลสองเก็บได้ครับที่ซีโร่สำรองลงมาใหม่ออกมาทางขวากันแล้วได้สักตัวนี้เลยก็โอ้โหปัดเทือกไปตัวซ้ำมีไหมไม่มีครับโอ้โหเกือบจะยิงประตูชัยแล้วครับ โอ้โหไม่น่าเล่นเนี่ยจังหวะนี้อาเมดยาไอทางอะอันเจโล
นี่ย้อนกลับมาดูลูกยิงของ โมนัสอาลีนะครับ ตบบันด้วยเท้าขวา ไปติดเซฟนะครับโอ้โหเกือบจะได้ประตูชัยอยู่แล้วนะครับ
และผู้ตัดสิน อาเมดอัลอาลีจากคูเวตเป่าจบเกมครับ ฟุตบอลนะ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทรอบแบ่งกลุ่มเกมแรกครับอัลชอต้าจากอิรัก วันนี้เปิดบ้านนะครับเสมอกับอัลนาเซอร์จาก ซาอุดิอาระเบียไปหนึ่งต่อหนึ่งครับ